สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้มารีวิว จิ้งหรีด เคยกินไหม เนี่ยค่ะ อันดับแรกเราซื้อมาจากตลาด เราก็จะมากินเลยไม่ได้นะคะทุกคน ต้องล้างก่อนนะคะ ต้องทำความสะอาดก่อน ก่อนจะคั่ว หรือทอด เทลงไปเลยจ้ะ มันมีกระชอนนะคะ ก็เทลงไปเลย อุ้ยอุ้ย คั่วหมดเลย เคยกินบ่ จิ้งหรีด จิ้งหรีด แต่ไม่ใช่จิ้งหรีดขาวนะ <laughs> จิ้งหรีดดำจ้ะ อาหารบ้านๆ อาหารบ้านนอก อาหารบ้านนอกเฮา อาหารบ้านเฮาเด้อนะ เขาเอิ้นจิ้งหรีดอะดิ จิ้งหรีด มันก็คล้ายๆจิโร่เนาะ จิโร่ จิ้งหรีด จิ้งหรีด ใครไม่กินก็ไม่ดราม่าเด้อ อันนี้มันเป็นอาหารอีสาน คนอีสานจะรู้จักแล้วก็กินเป็นนะจ๊ะ ถ้าอันนี้จิ้งหรีด ถ้าจิโร่มันสิก็เอิ้น ถ้าจิโร่มันสิตัวใหญ่กว่านี้ แต่จิโร่ก็แบบนี้แหละ แต่สีน้ำตาล มันจะตัวใหญ่กว่านี้ จิโร่ อันนี้จิ้งหรีด ไปเจอที่ตลาดมาเมื่อวาน ต้องทำความสะอาดก่อน ก่อนจะไปทำสุก
เป็นไรแม่
เมื่อวานนี้ไปถามพ่อค้า มันเหมือนสุกแล้วเนาะ ก็เลยว่ากินได้เลยไหม พ่อค้าขำ บอกว่าต้องเอาไปยังไม่สุกพี่ ต้องไปคั่วก่อน <laughs> มันเหมือนสุกแล้วนะทุกคน ดูสีไปเลย ดูสีมัน เห็นไหม ก็ขำกัน เลยบอกต้องล้างหรือกินได้เลยไหม เขาบอกเอามาล้างก่อน แล้วค่อยทำค่ะ เอามาล้างเสร็จแล้วค่อยไปคั่วหรือไปทอดได้ อันนี้เราจะคั่วด้วยทุกคน คั่วใส่เกลือกับผงชูรสผงนัวหน่อยนึงเนาะ ไป ไปดูกัน ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วค่อยไปคั่วกัน สะเด็ดน้ำก่อนแล้วค่อยไปคั่ว ไป ตั้งกระทะ รอกระทะ มันร้อน ได้ที่แล้ว เอานี้ไปใส่กระทะเลยจ้ะ ลง เกลือโรย หน่อยนึงนะคะ เกลือ ผงนัวหน่อยนึง คนจ้ะ คนให้แห้ง ขั่วจิโร่พี่น้อง เอ้ย ขั่วจิ้งหรีด ขั่วจิ้งหรีด ขั่วจิ้งหรีดกัน จริงๆอยากกินจิโร่มากกว่านะ จิโร่เอามาป่นก็แซ่บแซ่บเนาะบ้านเรา อันนี้คนโลกสวยเลื่อนผ่านเด้อ ไม่ดราม่านะคะ คนคนอีสานเขากินแบบนี้เด้อ คนอีสานด้วยกันจะรู้ว่าแซ่บ กินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บเดี๋ยวรอคั่ว เรารอคั่วจนแห้งเนาะ ถ้าแห้งได้ที่แล้วก็ได้เป็นอันว่าสุกนะคะทุกคน รอสุกจ้ะ คนทีเด็ดใส่ซอสหอยนางรมลงไปนิดนึงเนาะ เพื่อความ เพื่อความอร่อย หน่อยเดียวพอ คน โอ้ยหอมหอม เวลากินกับข้าวเหนียวมันจะได้แซ่บๆ เวลากินกับข้าวเหนียวมันก็จะได้มีรสชาติเนาะ อะไรนะ
แต่
อะไรนะ
แต่มันกลิ่นหอมนะแต่หนูไม่อยากกิน
<laughs> ลูกสาวบอกว่าแต่มันกินหอมนะ กินเปล่า
ไม่กิน
โอ้ย คนไทยค่ะ อร่อยจะตาย ไม่รู้เรื่องซะแล้ว ขออนุญาตใช้มือทุกคน ชิม เสียบ
เหมือนแมงสาบเลย
อืม เอาอยู่ คนบ้ากินแมงสาบ แมงสาบกินไม่ได้
<laughs>
มันเขาเรียกจิ้งหรีด สุกแล้วทุกคน อินเสิร์ต สุกแล้วจะสุกแล้ว เดี๋ยวไปรอให้เย็น เดี๋ยวตักใส่ภาชนะ วันนี้จะออกไปทำงานนะคะ เอาไปกินที่รถด้วย เย็นแล้วทุกคนตักใส่ภาชนะกันจ้ะ เราภาชนะเราเตรียมมา อัพอัพ นี่ใส่กับข้าว ทัพเปอร์แวร์ <coughs> ชิมแล้วอร่อยมาก กลมกล่อม อูมามิเสร็จแล้วทุกคน อันนี้ขีดละสามสิบห้านะคะเขาขาย สามขีดร้อยเลยซื้อมาสามขีดหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปิดจ้ะ เสร็จเรียบร้อย